จิตใจของเราไม่เป็นเช่นนั้นนะโยมนะ
เอาเอา
สามารถเป็นสุขแล้วก็สงบได้จวบจนวาระสุดท้ายแห่งชีวิต
หกหก
โยมถามว่าเมื่อป่วยหนักหรือเมื่อรู้ตัวว่าวาระสุดท้ายของชีวิตใกล้จะมาถึง เราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรที่จะปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์
หุบละงะหุบละงะ เลางะผู้เดียวบ่ได้มางะช่วยเลา
แต่ควรที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อที่จะ
เอาหก
รักษาจิตแล้วก็เตรียม
งะงะ
งะ
ใจให้พร้อมสำหรับช่วงสำคัญที่สุดของชีวิตอาตมาภาพจึงสอนโยมอยู่เป็นประจำจิตสุดท้ายนี่สำคัญ
เอาอันไหม
ว่างใช่ไหมมือไปทาง
นะฮะ ความตายนั้นเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่
อืม
และเลือกไม่ได้ว่าจะตายอย่างไร
หก
แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเผชิญกับความตายอย่างไร ด้วยความสงบหรือด้วยความตื่นตระหนก
หุบงะ หุบงะอยู่โอ๊ย
ด้วยการปล่อยวางด้วยการยื้อหยุดสุดกำลัง นะฮะฉะนั้นเราเลือกได้
หุบแล้วก็บอกให้งะ
หากเราต้องการเผชิญกับความตายด้วยความสงบและรู้สึก
งะ เฮ้ยหกไหม
ปล่อยวาง
เอา
เราต้องเตรียม
งะบ่
อืม
ใจเสียตั้งแต่วันนี้ด้วยวิธีดังนี้นะโยมนะ หนึ่งยอมรับความจริง โยมความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตก็คือเราทุกคนต้องตาย
อืม หก
ไม่มีใครที่จะหนีความตายได้
เฮ็ดเวียกก่อนห่าได้ค่าขนม
นะฮะวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลง
ห่าเลาให้ค่าขนมจักซาวบาท
โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่แต่โลงศพมีไว้ใส่คนตายที่อาจารย์ว่าอยู่เป็นประจำ
เอา งะ
ไม่มีใครที่จะหนีความตาย ไปได้นะทุกคนอยากอายุยืนแต่ไม่มีใครอยากแก่ทุกคนอยากไปสวรรค์แต่ไม่มีใครอยากตายแต่สิ่งเหล่านี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกโยม
หก เดี๋ยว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  เอา
สักวันใดวันหนึ่งความตายก็ต้องมาเยือนเราอยู่ดี โยมเมื่อคนเราต้องตายไม่ช้าก็เร็วนี่จึงควรเตรียมใจพร้อมรับความตายอยู่ทุกเวลานะที่พระอาจารย์บอกนักบอกหนาย้ำนักย้ำหนาอยู่เป็นประจำ
งะ
โยมอย่าสักแต่ว่าฟังโยมต้องนำไปปฏิบัติ อาตมาภาพไม่สักแต่ว่าพูดอาตมาภาพก็ปฏิบัติเหมือนกันนะโยมนะ
หก
ฉะนั้นเราจึงควรเตรียมใจพร้อมรับความตายอยู่ทุกเวลา และจะมีเวลาใดเล่าที่จะ ที่การทำใจ
เขาเอิ้นหยังนั่น
พร้อมรับความตายจะเป็นเรื่อง
ฝาสูบ
เออเอา
เร่งด่วนเท่ากับตอนที่กำลังป่วย
งะ
หรือแม้แต่กำลังป่วยหนัก เมื่อเราพร้อมรับความตายความตายก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป
หก
ตรงกันข้ามโยมการไม่ยอมรับความตายทั้งๆที่วาระสุดท้ายใกล้เข้ามาทุกขณะนี้ มีแต่จะซ้ำเติมตัวเองให้เป็นทุกข์มากขึ้น
อืม
ยิ่งไม่ยอมรับความตายก็ยิ่งกลัวความตาย
เอางะ
และยิ่งกลัวความตายมากเท่าไหร่เนี่ยโยมใจก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น
หก
ฉะนั้นจึงระลึกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความกลัว
เดี๋ยว เอา
แม้แต่ความตายก็ไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวตาย
เอาเอาเลย
นะ อย่างน้อยทุกคืนก่อนนอนโยม พระอาจารย์จะพูดอยู่เป็นประจำว่า ควรทำใจให้สงบแล้วก็ระลึกนึกถึงความตายของตนว่า
เอา
สักวันหนึ่งจะต้องมาถึง นี่
ตัวนี้ก่อนเอา
คืนนี้อาจเป็นคืน
อันนี้ของ
หก
สุดท้ายของเราก็ได้
อืม
นะฮะที่พระอาจารย์อยู่พูดอยู่เป็นประจำว่า
ใส่สปริงปิด งะ
นะฮะ
เปลี่ยนใหม่
วันนี้เราพบกันเพื่อจาก
หก
การพบกันในครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายการพูดคุยกันครั้งนี้อาจจะเป็นการพูดคุยกันครั้งสุดท้ายก็ได้ดังนั้นต้องเจริญมรณสติและระลึกนึกถึงความตายใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของตน
งะ เรียบร้อย
ใส่ฝาสูบฟังเทศน์พร้อม
นะฮะ มันจะทำให้เราไม่ประมาท หรือให้โยมพิจารณาดังนี้ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงอีกไม่นานร่างกายของเรานี้
โพดโพ พ่อใหญ่ก็ได้ ฟังเทศน์ไปนำ
จะปราศจากวิญญาณถูกทอดทิ้งทับถมแผ่นดินเหมือนท่อนไม้
เฮ็ดฝาสูบไปนำ
อันหาประโยชน์ไม่ได้ นะฮะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะโยมนะ นะต้องยอมรับความจริง นะ ทีนี้วิธีที่สองก็คือจิตใจจดจ่อกับสิ่งดีงาม มีหลายวิธีโยมที่จะช่วยให้จิตใจจดจ่อกับสิ่งดีงาม เช่นระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถืออาจจะได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระโพธิสัตว์หรือครูบาอาจารย์ผู้เป็นปูชนียบุคคล โยมการระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น หรือหากมีพระพุทธรูป หนีไม่พ้นเจ็บ หนีไม่พ้นเจ็บไข้กายและใจจะแก้ไขอย่างไรให้ทุกข์หาย เป็นโรคกายหมอยารักษาโรคถูกโฉลกถูกเหตุผลดลโรคหายเป็นโรคใจลุมเป็นโรคใจภัยรุมเร้าเศร้าปางตายทุกข์มาลายเมื่อรู้ใช้โอสถธรรม เติมธรรมให้ชีวิตพิชิตโลก
ไม่ใช่
ทุกโศกดับกิเลสยาพลัง ดับกิเลสโลภโกรธหลงจงหมั่นจำยึดพระธรรมพระศาสดาเป็นยาใจ ฉะนั้นโยมใจของเราก็ต้องการยาที่เรียกว่าธรรมะ
ดีดีเด้บ่ดีบ่ได้เด้หัวอีกโอ้ยลำบาก
ธรรมโอสถด้วย ธรรมะหรือความรู้ความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตเป็นเสมือนโอสถที่ไม่เพียงแต่เยียวยาจิตใจไม่ให้ทุกข์เท่านั้นนะโยมนะ หากยังเสริมสร้าง จิตใจให้มีความเข้มแข็ง สามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆได้ โดยเฉพาะความปั่นป่วนหรือว่าปวดแต่ ฟังธรรมนะ โยมการสนทนากับกัลยาณมิตรผู้มีประสบการณ์
ขัดหาเลขก่อน ก่อนสิใส่ก็ขัดหาเลข
ในชีวิตก็เป็นบันได ไปสู่การมี
อืม
<laughs>
ใจใฝ่
เห็นแล้วบ่
ธรรมะนะโยมนะ หรือโยมจะอาศัยการทำสมาธิก็ได้ อย่างไรก็ตามโยมเราไม่ควรลืมว่าวิธีการสร้างความสงบในจิตใจที่ดีที่สุดก็คือการทำสมาธิ
คือคนเนาะถ้าคนก็เข้าห้องผ่าตัด ผ่าตัดลำไส้ใหญ่บ่
มีสมาธิภาวนาหลายอย่างที่เราสามารถทำได้แม้ในขณะที่โยมจะนอนอยู่ในเตียง
<laughs> กระเพาะอาหาร นี่กระเพาะอาหารลด
หรือแม้แต่โยมกำลังนั่งทำอะไรก็แล้วแต่โยมสามารถใน ที่จะทำได้ทุกขณะ เป็นการกำหนดจิตจดจ่อกับลมหายใจเข้าออก แล้วก็การจดจ่อกับพองที่ปุ๊บเลยพอจิตไปจุดที่เรา
ทาครีม
ไปตรงที่เราปวดนะ
ทาครีม
ปวดเนาะปวดเนาะก็ได้
ครีมคือดำแท้ใส่น็อตใส่น็อต
โยมจะ เพราะอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย ถ้าอยู่ยังเป็นทุกข์ทั้งสิ้น นะนี่คือวิธีที่สามนะ วิธีที่สี่ก็คือปล่อยวางทุกสิ่ง โยมความรู้สึกค้างคาใจนั้น
บอกเบอร์สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ด
อาจไม่ได้มีกับทุกคนเมื่อใกล้ตายนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีความห่วงกังวลคอยรบกวน
อืม
บล็อกสิบเจ็ด
จิตใจอยู่ ตั้งแต่ความห่วงกังวลลูกหลานพ่อแม่คนรักไปลงถึงห่วงกังวลในทรัพย์สินหรือชื่อเสียงเกียรติยศเป็นต้น ความห่วงกังวลดังกล่าวย่อมทำให้อยู่และตายอย่างเป็นทุกข์ นะฮะ สิ่งของชีวิตว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้
อืม
ไม่มีอะไรจีรัง
แล้วมาคันไม่ค่อย
ความพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
ยืนคันนี้ก็ได้บ่ต้องขึ้น เอ้า
ไม่ว่าเราจะรักและก็ผูกพันแค่ไหน
ก็สิบอกขันเต็มมือก็พอ
นะ
ขันเบิดทุกตัวนี่
ในที่สุดก็ต้องมีวันพลัดพรากจากกัน
ยืนขันนี่
นะ อันนี้ นะฮะ
ใส่น็อตก่อนจ้า
ฉะนั้นโยมละความห่วงกังวลแม้กระทั่งในร่างกายด้วยนะ ขอให้โยมได้พิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เราได้มาเปล่าๆจากธรรมชาติผ่านมาทางพ่อแม่บัดนี้ก็ถึงเวลาที่จะคืนให้แก่ธรรมชาติไป
ใส่น็อตซอยพ่อใหญ่ก่อน
ร่างกายนี้ได้รับใช้เรามานานโดยไม่รู้จักหยุดหย่อนถึงเวลาที่เขาจะได้พักผ่อนเสียที ปล่อยให้เขากลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟในธรรมชาติ โยมการปลดเปลื้องความกังวลและสิ่งค้างคาใจ มีความสำคัญอย่างมากนะในภาวะใกล้ตายเพราะหากไม่ปลดเปลื้องให้หมดสิ้นนะฮะ มันจะผุดขึ้นมารบกวนจิตใจแล้วก็ยากที่จะจัดการกับมันได้เนื่องจากผู้ใกล้ตายนั้นสตินี้จะอ่อนมาก นะฮะ สตินี้จะอ่อนมาก นะฮะความรู้สึกตัวก็จะเลือนลาง ไม่มีแรงต้านทานความรู้สึกนึกคิดใดๆที่เกิดขึ้นจึงอ่อนไหวและกระเพื่อมได้ง่ายเมื่อจิตใจไม่เป็นสุข
ขันน็อตฝาสูบพี่น้อง
ถูกรบกวนด้วยความรู้สึกที่เป็นอกุศลนี้
ขันน็อตฝาสูบ
หากสิ้นลมในตอนนั้นก็จะไปสู่ทุคติหรืออบายภูมินั่นเองนะฮะท่านจึงนิยมในการที่จะ สำหรับใครที่ใกล้จะตายท่านก็จะนิยมในการที่จะนิมนต์พระมาใช่ไหมโยม เพื่อที่จะสวดตัดเวรตัดกรรมก็ดีให้ผู้ใกล้ตายได้โอกาสได้ไหว้ ต้องการให้เกิดขึ้นก็ควรที่จะเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆนะโยมนะเช่นหอล้อมให้ผู้มาเยี่ยมที่อดกั้นต่อความเศร้าโศก
เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวสิจ่ายเงิน เดือนสามสิบวัน
ไม่ทำลายบรรยากาศที่สงบ นะมาร่วมกันทำสมาธิหรือว่าสวดมนต์ข้ามจิตตามโอกาสนะ
จักมื้อจั่งสิได้ขี่
เราไม่อาจเลือกเวลาสถานที่และลักษณะการตายได้โยมแต่อย่างน้อยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเผชิญกับความตายด้วยจิตใจอย่างไร นะด้วยอาการนิ่งสงบหรือตื่นตระหนกด้วยการปล่อยวางหรือด้วยการดิ้นรนขัดขืน นี่คือสิทธิ์ที่มนุษย์ทุกคนสามารถเลือกได้ ไม่ว่าชะตากรรมในวาระสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะประสบกับสถานการณ์เช่นไร มันก็ไม่สามารถยัดเยียดความทุกข์ให้แก่เราได้นั่นเอง ดังนั้นเราทุกคนสามารถนำพาจิตให้เป็นอิสระจากความทุกข์ได้ แม้กายจะทุกข์ก็ตาม นี่คืออิสรภาพที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงได้แม้ในวาระสุดท้ายนั่นเอง ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย นะฮะเราท่านทั้งหลาย ป่วยกาย
หมู่เขาเช็กอินเจ้าของเช็กว่าว โอ๊ย
สิกิน
<laughs> ตาหน่าย พ่อใหญ่ บ่คือหมู่เนาะเจ้าเนาะ เช็กว่าว <laughs> หลายขั้นตอนมาก
โอ้ รถเว้ย เอามาใส่แต่ก็แบดแล้วเดะ
พ่อใหญ่
หึ
ถามแหน่ <laughs> เจ้า เจ้ารักข้อยเจ้าเปลี่ยนแปลงบ่ ฮะ ตอบ
หือ
บ่เปลี่ยนแปลง
หือ
แปลงบานเบิดแล้วเดะ
โอ้ บ่